ต่อด้วยบัวหิมะนะจ๊ะวันนี้
ไม่บอกเมื่อกี้จะได้ไม่หยุด
อ๋อ
ให้กินแคลเซียมจ้ะนมผสมแคลเซียม
บัวหิมะต้องปอกให้ถึงข้างในไปนะคะ เพราะมันจะมีเยื่อขาวๆ
ขอบคุณครับ
กิน ไล่หวัด สามารถสรรพคุณ ไอ้นี่ได้หลายอย่าง หยุดให้หน่อยค่ะ
หยุดเลยเหรอคะ
ไม่ ไม่ได้หยุดค่ะ
อืมตัวนี้ อืมไม่เห็น ไอจีนี้ ไอ follow อันนี้อยู่ ที่ไอซื้อแคลเซียมนะ ไอหนักล่าสุดที่ชั่งมันหกสิบสองจุดสองหนักสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โอ้ยสองเดือนสองพันสองไอ้ซ่า
หืม
สองเดือน ปกติ มันสองพันสามสี่สิบสองเดือนอะ แต่อันนี้โปรสองเดือนเหลือสองพันสอง